สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ ก็ มี สัตว์เลี้ยงครับ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์ฟาร์มไก่ครับ ไก่ มันฟักออกมาจากไข่ครับ เขาก็เลย นะครับ จะให้เราไป นะครับ ตั้งชื่อครับ ลูกเจี๊ยบนะครับ The egg has the chick need name มันน่าจะประมาณว่า ลูกเจี๊ยบออกมาจากไข่แล้วนะครับ แล้วก็ มันต้องการมีชื่อนะ ผมก็ คิดชื่อไม่ออกกันนะ ตัวแรกชื่อชิค อะไรนะ ชิกกี้ใช่ไหม ไอตัวนี้ชื่อชิก้าแล้วกันนะฮะ นึกไม่ออก <coughs> เดี๋ยวว่าผมจะปล่อยไก่ไว้ข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดอาหารไก่หมด พอเห็นว่า ไก่มันไม่ต้องให้อาหารก็ได้ครับ ถ้าเลี้ยงไว้ข้างนอกครับ แต่ว่า วันฝนตกเนี่ยต้องเอามันเข้าข้างในนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สบายได้ วันที่ 9 วันนี้ทำอะไรดี มีเศษซากจากเมื่อวานมานะครับ ก้างปลา ก่อนอื่นผมว่าเดี๋ยวเอาหมาเข้าบ้านก่อน ฝนตกไอ้หนู เข้ามา โอเค ไปเลี้ยงม้าต่อ เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ใช่ ซื้อเมล็ดพันธุ์เพราะว่า เมื่อวานเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะฮะ จะได้มีเมล็ดพันธุ์ปลูก โตไวๆลูกเปกัสซัส ตอนนี้มันยังเป็นลูกม้าอยู่ครับ มันยังไม่โตครับ ในข้อความก็เลยขึ้นว่าโตไวๆนะ Grow up fast นะฮะ ผมจะดูแมปซะหน่อยแผนที่ ผมว่าผมเล่นเซฟนี้ค่อนข้างโชคดีครับ ตรงที่ไม่มีหินแบบหินยักษ์ครับ อยู่บริเวณที่ทำฟาร์มใกล้ๆในช่วงเริ่มต้นนะครับ อยู่แถวเนี้ย มันมีแต่หินแบบหินใหญ่ธรรมดาครับ คล้ายๆหินยักษ์อะหินโสโครกอะ มันจะ ตัดลำบากมากครับ เพราะว่า ต้องอัปเกรดค้อน สูงหน่อยนะคืออัปเกรดแค่ทองแดง ทุบไม่ได้ฮะ นี่ครับมีหินไอหินธรรมดาเนี่ยใช้อัปเกรดขั้นเดียวเป็นทองแดงก็ทุบทิ้งได้แล้วฮะ ไม่ยากอะไร เดี๋ยวผมไปทำนี่ก่อนทำรั้วดีกว่า ผมว่าทำรั้ว ให้ไก่ออกมาหาอาหารกินข้างนอกครับเพราะว่าเดี๋ยว ผมจะไม่ซื้ออาหารไก่ละ บริเวณนี้โอ้มันรกมากเลย จริงๆก็ใช้วิธีถอนอย่างเงี้ยครับหยิบขึ้นแล้วก็โยนทิ้งไปเนี่ย ไม่เสียพลังกายครับถ้าเอาเคียวมาฟันนี่เสียครับ ก็เสียเวลานิดนึงแต่ก็น่าจะโอเคกว่า เพราะฝนตกด้วยวันนี้ มีสิทธิ์เสียพลังกายสูงมากนะฮะ เดี๋ยวรั้วผมทำเรื่อยๆแล้วกันนะ อ้าว จอยผมค้างอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ กลับมาแล้วครับ เหมือนสัญญาณมันหลุดครับเมื่อกี้บลูทูธมันหลุดครับมันก็เลย จอยผมเลยค้างฮะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ วันนี้ฝนตกแอร์ไม่ออกมาลูกเจี๊ยบนี่ยังไม่ต้องให้อาหารครับมันยังเด็กอยู่ครับมันยังไม่ต้องกินอาหาร แต่พอมันโตเมื่อไหร่เนี่ยต้องให้อาหารนะครับ เดี๋ยวเอาไปที่โรงแรมดีกว่าเก็บไว้ ไม่ได้ว่ะผมต้องขายเพราะไม่งั้นเก็บของป่าไม่พอ เก็บของป่านี่มันใช้ช่องพอดีเลย ต้องขายต้องขาย จีบสาวๆเกมนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อนครับ เลี้ยงหัวใจให้เอาไว้ไม่เกินสีฟ้าครับในช่วงปีแรกครับเพราะว่า ถ้าเกิดหัวใจเกินสีฟ้าในช่วงฤดูหนาวอ่ะเราจะไม่ได้ช็อกโกแลตที่เป็นวัตถุดิบนะครับ จะกลายเป็นว่าผู้หญิงอ่ะจะเอาช็อกโกแลตที่แบบเป็นช็อกโกแลตเค้กมาให้เราแทน ถ้าได้ช็อกโกแลตเค้กเนี่ยเอาไปประกอบอาหารไม่ได้แล้วก็จะทำให้เมนูเราเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับฉะนั้นเนี่ย ก็เลี้ยงหัวใจสาวๆไว้หน่อยหรือ นะครับหรือใจร้อนครับก็จีบไปคนเดียวพอครับก็คือจีบให้หัวใจขึ้นสูงไปคนเดียวเลยครับ ผมคิดว่าถ้าจีบจริงๆเนี่ย ก็น่าจะหัวใจเกือบๆแดงแล้วนะในช่วงฤดูหนาวปีแรกนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการเล่นแล้วกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่า ไม่ต้องรีบร้อนดีกว่านะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เพราะยังไงเนี่ยนะครับถ้าเราแต่งงานปุ๊บเนี่ย แค่เดือนหนึ่ง แฟนเราก็เริ่มท้องนะครับ หลังจากแต่งงานนะครับ เดือนหนึ่งแฟนก็เริ่ม ภรรยาก็เริ่มท้องแล้ว พอเข้าเดือนที่3เนี่ย ก็จะคลอดลูกครับ และลูกเราก็ จะออกมาคลานในบ้านนะฮะ มาคลานในบ้าน แล้วพอเริ่มโตมันก็จะเดินได้ ลูกเรานะครับ ผมเคยนี่เว้ย ตอนนั้นเกรียนครับ อยากรู้ว่าถ้าเกิด ภรรยาเราอยู่บ้านน่ะ ถ้าหัวใจรถจะเป็นยังไง ผมแม่งเอาแบบ เอาหญ้า เอาแร่ เอาขยะไปให้ <laughs> จนแบบหัวใจตกลงมาจากแดงครับ ลงมาส้มครับ ลงมาส้มก็ยังไม่มีอะไรนะ ตอนลงมาส้มก็ เธอก็ยังแบบอยู่ที่บ้านนั่นแหละ แต่ก็แบบ แบบมีอาการงอนๆบ้างอะไรเงี้ย เหมือนเราไม่ค่อยรักนะฮะ แต่พอแบบลงไปสีเหลืองเนี่ย อย่างฮาครับ เก็บข้าวเก็บของหนีจากบ้านไปเลยครับ กลับไปอยู่บ้านตัวเองครับ ทีนี้วิธีที่ทำให้เขากลับมาก็คือเราก็ต้อง ไปง้อครับ เอาของไปให้อะนะครับ แล้วพอหัวใจเขากลับเป็นสีแดง สีส้มเป็นสีแดงเนี่ย เขาจะกลับมาหาเราเอง มันก็มีอะไรประหลาดๆเยอะครับเกมนี้ครับ เผื่อบางคนเล่นแบบ รูทีนมาเล่นแบบธรรมดามาอย่างเงี้ย รู้ว่าต้องทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าไม่ลองอะไรแปลกๆดูบ้างครับ มันก็บางทีผมว่ามันก็นะขาดรสชาติไปนิดนึงอะ จะได้มีรสชาติบ้างนะครับ เล่นแบบ อะไรประหลาดๆดูบ้างนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะขุดแร่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่า ไม่รีบครับ เพราะว่าที่ดินที่ฟาร์มก็ไม่ต้องรดน้ำครับ ไปซื้อผลผลิตแล้วก็มาหว่านอย่างเดียวครับวันนี้ แต่ผมว่าผมจะซื้อมันฝรั่งมาด้วย ให้มันหลากหลายหน่อย อย่างน้อยให้มันมีอะไรหลายอย่างนะครับ มันยังไม่ล้ม ยังไม่ล้ม อ่ะล้มเลย แหมทักปุ๊บล้มปั๊บครับ ทีเดียวเอง แช่น้ำพุร้อนครับ เดี๋ยวสัก3 โมงผมจะออกจากที่นี่ครับ เพราะว่าร้านปิด5 โมง ร้านปิด5 โมงเนี่ยก็ ออกจากนี้ใช้เวลา2 ชั่วโมงน่าจะทัน แหมแค่เดินทางจากฟาร์มไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยใช้เวลา2 ชั่วโมงเนี่ย อย่างกับขึ้นเขาฮะ ยังไงคลิปที่ผมอัพเนี่ยผมจะพยายามเล่น ไปยาวๆนะครับเกมนี้กะจะเล่นแบบให้มันสมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็จะได้ เก็บไปดูเองนะครับว่าเราเล่นมายังไงนะครับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเกมนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว แต่ พอกลับมาเล่นทีไรเนี่ยก็ เล่นไม่ได้นานทุกทีครับเล่นได้แค่แบบปี2ปีก็เลิกทุกทีครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยวครั้งนี้ลองใหม่ครับลองตั้งสมาธิใหม่ เอ้ยเช็ดหน้าแล้ว ป่วยเร็วจังแล้ว ได้เท่าไหร่เนี่ย790จริงก็อยากซื้อแปลงนะแต่ว่า ผมว่าเมล็ดพันธุ์สำคัญกว่าตอนนี้ เดี๋ยวพอปลูกผักปลูกอะไรไปได้ระยะหนึ่งเนี่ย ค่อยไปซื้อแปลงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกะว่าผลผลิตออกอีกรอบหนึ่งอะ ถ้ามันออกอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมซื้อแปลงได้แล้ว แต่ถ้าออกรอบนี้ผมว่าน่าซื้อตะกร้าได้ น่าจะขายได้เงิน มาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมจะอัพเครื่องมือดีวะ อัพอะไรดีอะนึกไม่ออก ผมว่าเดี๋ยวต้องไปแล้ว ครัวร้านปิดครับวันนี้ บ่าย 2:30แล้วแช่น้ำพุร้อนอีก 3:30ครับได้ออก คิดว่าทันครับคิดว่าทัน ไป วันนี้วันจันทร์ เก็บดอกมูลดอกไว้สักหน่อยครับ อ๋อกระเป๋าเต็มฮะ เอ้ย 4 โมงแล้วไปดีกว่าเรา โอ้โหทันไหมเนี่ย อ้าวเจอเหตุการณ์ของป๊อปปูลีครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะเธอ ไหนเดินไปดูสิ ก็ดีครับถือเป็นโบนัสไป ฉากนี้จะได้ไม่ต้องมีเวลาจับนะฮะ เหมือนเธอจะบอกว่า เหมือนกับ ชิ มันเบื่อจังเลย ฉันคิดว่าอยากจะออกจากหมู่บ้านสักวันหนึ่งเหมือนอยู่ที่นี่แล้วแบบอารมณ์ slow life ครับ slow life จนแบบเบื่อครับ ออกมาบ่นออกมาบ่น เราตอบว่าไงดีบอกว่า เอ้ยดูน่าสนุกดีนี่ หรือว่า you should stay here เธอควรอยู่ที่นี่นะ คำตอบที่ถูกคือต้องตอบ you that could be fun นะครับว่าน่าสนุกดี <laughs> โอปลีก็บอกว่า เธอคิดเหมือนกันเหรอ แต่ว่า ฉันก็แค่ฝันไปนะ I'm just dreaming. I think I just want to see my father. อ๋อว่าประมาณว่าเขาก็ฝันใฝ่ฝันว่าอยากจะออกไปนะ เพราะว่าเขาอยากจะไปเจอพ่อเขาด้วยนะครับ โอ้ I need to go help my mother. See you. โอ้เดี๋ยวต้องกลับไปช่วยแม่ทำงานแล้ว เจอกันนะ โอ้ย4:30แล้ว ด่วนเลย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 ด่วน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 4:40เฮ้ย อย่าเพิ่งปิด โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนี้ 5.00 เป๊ะเลยครับ แทบไม่ทันครับ นี่มัวแต่เก็บดอกไม้ฮะ เราอะ ให้เจฟแล้วก็ <laughs> คาเลนเข้าบ้านไปแล้วครับ ให้เจฟดีกว่า เจฟบอกขอบคุณมาก อันนี้คืออารมณ์แบบเฉยๆนะ ไม่ได้ชอบไม่ได้อะไร พูดมาก จะซื้อ พืชพันธุ์เนี่ย ผมมีกี่แปลงนะ หนึ่ง สอง สาม เก้าแปลงป่ะ แปด แปด เพราะว่าหนึ่งเป็นแตงกวา เดี๋ยวผมจะเอาโปเตโต้ไปสัก 2แล้วกันครับ มันฝรั่งครับ โปเตโต้มันฝรั่ง จะเอา หัวผักกาดแล้วหัวไชเท้านะฮะ ด้วยเงินที่เหลือทั้งหมด ไม่พอครับ โอ้โห 5 ซื้อไม่ได้ ซื้อได้แค่4ฮะ เกลี้ยงครับ เหลือ 30G ครับ ตังค์หมด แต่เดี๋ยว วันนี้น่าจะได้เงินเยอะอยู่ครับ เพราะว่าแซกมา รับผลผลิตไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกเนี่ย ตอน5โมงเนี่ย เงินจะยังไม่เข้าครับ เวลาแซกเข้าไปที่บ้านนะครับ แต่เงินจะเข้าตอน6โมงครับ คือจะดีเลย์หน่อย แต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่ฟาร์มเนี่ย แล้วแซกมาพอดีเนี่ย เราจะคุยกับแซกแล้วก็ แซกจะบอกเราแล้วเราก็ได้เงินเลยนะฮะ อ้าว บ้านเปิดอยู่ แวะนิดนึงฮะ เอาดอกไม้ไหนก็เอามาแล้วเอาดอกไม้ให้แมรี่ให้หน่อยฮะ โอ้ขอบคุณฮิฮิ ครับอันนี้คือบราซิลครับ Are you growing crop and flower I wish I had friend like you Bank <laughs> เขาบอกว่า นายปลูก ผลผลิตแล้วก็ดอกไม้เหรอ ฉันหวังว่าฉันได้มีเพื่อนแบบนายนะแบงค์ ก็เป็นเพื่อนกับผมเลยสิคุณบราซิล ครับ Plant have telepathy they can understand our feeling I'm writing a book about it บอกว่า เหมือนพืชมีพลังจิตเหรอ telepathy ไม่อันนี้ศัพท์นี้ผมไม่แน่ใจนะ They can understand our feeling บอกพวกมันก็เข้าใจความรู้สึกของเรานะ ฉันกำลังเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ รออ่านครับผม Good evening แอนนาบอก สวัสดีตอนเย็น At night Basil go out to drink I think about it thinking about it he selfish man บอกว่าช่วงกลางคืนเนี่ยบราซิลออกไปดื่มนะออกไปดื่ม ฉันคิดว่าลองคิดเกี่ยวกับมันดูสิ เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ อ้าวอ๋ออันนี้คือด่าสามีฮะ แบบอ๋อประมาณว่าแบบออกไปกินเหล้าข้างนอกอะไรเงี้ยแบบแหมเขาก็บอกว่าแบบ ประมาณว่าไม่อยู่กับครอบครัวตอนค่ำๆก็เวลาค่ำครับประมาณ1 ทุ่มครับ ที่โรงแรมนะครับจากขายอาหารจะกลายเป็นบาร์แทนครับก็จะมีพวกผู้ชายครับมาสังสรรค์กันก็จะมีพวก เนี่ยครับบราซิลมีดุ๊กไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางวันมีคาเรนไปด้วยฮะ คาเรนนี่ ไปทุกงาน ที่ มีของมึนเมาครับ6 โมงแล้วครับเงินน่าจะเข้าผมดูหน่อย 4,685 ครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับแต่ว่า <laughs> ไม่พอซื้อตะกร้าครับผม ก็ไม่เป็นไรครับไม่รีบผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว มีเงินขนาดนี้ก็ น่าจะพอทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมปลูกพืชก่อน ก็จะได้ไม่ต้องไปหลังขดหลังแข็งขุดแร่อย่างเดียวฮะ มีเงินจากผลผลิตนะ เสียดายรอบนี้ มีเงินซื้อน้อยไปหน่อยครับ 3 4 หมดแล้ว เหลือ2แปลงว่างๆครับตังค์ไม่พอซื้อเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวผมเอากระหล่ำปีมาลงดีกว่าครับ น่าจะได้ ทำอะไรดีอะ ไม่ขุดแร่แล้วเดี๋ยว ทำเล้าไก่ดีกว่า อ่ะ ทำเล้าไก่ดีกว่า นี่อ๋อมีหินมีหินยักษ์หินโสโครกอยู่นี่ตัวอันหนึ่งฮะ แต่ก็ถือยังดีครับเพราะว่า เล่นบางเซฟครับที่ผมเล่นเมื่อก่อนก็ มีหินโสโครกอยู่ตรงนั่นแหละครับตรงแถวที่ผมปลูกผักเลยครับ มันก็เลยแบบนะมันไม่ค่อยสะดวกในการ ที่จะแบบ ปลูกผักปลูกพืชเลยครับ แต่วิธีแก้ง่ายคือก็ re-save ใหม่ครับก็เข้า save นี้เอ้ยพื้นที่ไม่ดีเดี๋ยววะนะฮะวิ่งสำรวจแป๊บนึงก็ ออก reset มา รีใหม่ครับออกไปเริ่มใหม่เลย โอ้ยเอานี่ดีกว่าขวาน เคลียร์นี่ไปด้วยในทีเดียวเลยครับ เคลียร์ไอ้พวกตอไม้เลยครับใน พร้อมกันเลยในทีเดียวฮะ ไม่ใช่ตอไม้สิต้องเรียกว่าท่อนไม้ ถ้าตอไม้คือเป็นตอใหญ่ๆนะครับ ช่วงแรกๆมันก็จะเล่นยากหน่อยครับเพราะว่าแบบ อะไรก็ไม่ค่อยสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นไปหลังๆเนี่ยนะครับเราก็เริ่มสบายขึ้นเพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมืออัปเกรดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ คนแคระก็มาช่วยงานด้วยอย่างเงี้ยครับทำให้เรา สามารถที่จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันแคบไป ผมขยับมันหน่อย ขยับมันสักช่องหนึ่งจะน่าจะพอดี อ่ะโอเคน่าจะ work ถามว่าทำไมต้องล้อมรั้วครับ การล้อมรั้วเนี่ยนะครับมีอยู่2เหตุผลครับเหตุผลที่1เนี่ย กันไม่ให้ไก่มันเดินเพ่นพ่านสเปะสปะไปที่อื่นครับ เหตุผลที่2ก็คือว่า บางทีถ้าเราเอาสัตว์ไปข้างนอกอ่ะ มันจะมีพวกหมาป่าครับมาทำร้ายสัตว์เรานะครับแล้วก็ทำให้สัตว์เราอ่ะ เกิดอาการเครียดแล้วก็หัวใจลดได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ล้อมรั้วไว้ดีที่สุด ถามว่าใช้ฟืน ใช้พวก ท่อนซุงล้อมได้ไหมล้อมได้ครับแต่ว่าท่อนซุงมันจะมีอายุของมัน คือใช้ได้ไม่นานครับมันก็จะ ผุครับถ้าเกิดมันผุเนี่ยก็คือไร้ค่าครับมันก็เท่ากับว่ารั้วพังอะครับ ก็ต้องเอาท่อนซุงมาใหม่ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดในการทำรั้วคือหินเนี่ยแหละครับสุดยอดที่สุดแล้ว โอเควันที่9ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ครับ